เอาละครับสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประกำสวยร่ำรวยปราสาทประกาศบานข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรมและช้างเยอะนะครับจังหวัดสุรินทร์
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
ออกมาแล้วก็พี่น้องเชิญได้ก็ออกมาไม่มีการพูดพร่ำทำเพลงและเองภายสัตว์โภคโยกย้ายกันมาเลยทีเดียวในสนามรบไม่มีคำว่าออมชอบออกตัดน้ำนี่คำว่าเสียนโคนเสียนใครจะใครจะอยู่เก่งเจอเก่งเหงเจอเหงใครใหญ่ใครอยู่เที่ยวนี้ใส่กันมาแบบนี้ที่ว่าไม่มีคำลดลาวาโซ่น้ำแตกกระชอกออกตามลำคอไม่หลีไม่ยอมไม่ทนไม่ท้อไม่ยอมไม่แย่ไม่ยอมกันยาวใส่กันมาแบบเต็มเต็มและจ้า
เดินนางเดินเดินเดินนางเดินตึงตึงเอาละครับพี่น้องมาชมคู่นี้ครับใส่กันแบบระเบิดเถิดเทิงขึ้นมาครับเทพเนรมิตรับผิดชอบลูกน้ำแดงเจ้าแม่ธรรมเนียมเจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้ารับผิดชอบลูกน้ำมนต์ฝักโพศกว่ายังไงครับพี่น้องว่ายังไงใครจะอยู่ใครจะไปตอนนี้กำชัยมาแล้วคนละสามแต้มใครจะบวกแต้มก็เป็นหกคู่ขี้สูสีใส่กันมาหัวกลางท้ายเสมอโอ้โหต้องขอบคุณขอบคุณคณะกรรมการจุดปล่อยครับตอนนี้คู่ขี้สูสีเสมอกันแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมยังจับตาดูครับเป็นผู้เป็นคุยตรงนี้หัวยังสมันเกิดกันอยู่ครับอยู่ในหนามแตกกันอยู่กันยาหูฟังเลยที่ต้องผ่านตรงนี้เลี้ยวเหลงไขจะหนีกันอยู่เทพนรินทร์บอกว่าไม่ยอมเจ้าแม่ทำเนียมเบียกี้โอ้โหเอาละดิเอาละดิไขจะหนีกันอยู่ไม่มีการลุ้นทองใส่เข้าไปประกูอยู่ที่หัวแต่ว่าไทยต่อไทยต่างคนต่างเบียดแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ละไหวเอาละว่ามาแต่ของของเราก็มาเนรมิตจาดีธรรมเนียมจาบี้เทพเนรมิตจาดีธรรมเนียมจาบี้เทพเนรมิตจาดีธรรมเนียมจาบี้และสุดท้ายก็
รั่วเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชั ย
ปาดมาเรียนเป็นตาย่านแท้
ผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่เจ็ดซึ่งเป็นเรือในสายบีระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงครับในนามของเทพเนรมิต พบกับเรือเจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้าร่องน้ำสีน้ำเงินครับคณะกรรมการร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดงเทพเนรมิตเป็นผู้พิชิตแห่งชัยชนะครับ